ฝากมาประชาสัมพันธ์นะคะเช้าวันนี้อาจารย์คนึงนิจนาสมใจค่ะฝากข่าวนะคะฝากข่าวเชิญชวนฝึกวิชาชีพฟรีในงานโครงการสร้างรายได้และการพัฒนาอาชีพให้กับแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วก็บุคคลในครอบครัวจังหวัดพิษณุโลกนะคะจะจัดกันที่โรงแรมเมฟลาเวอร์โดยสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพจังหวัดพิษณุโลกค่ะนำโดยนายกมัจจรีสอนสุวรรณศรีนะคะสมาคมสตรีนักธุรกิจจังหวัดพิษณุโลกนายกก่อตั้งดร.นัยนาปัตตพงศ์และคณะวิทยากรค่ะให้บริการสอน2รายวิชาชีพนะคะก็จะมีการสอนการทำตะกร้าเดคูพาร์ตการทำพวงมาลัยผ้าขาวม้าแล้วก็ผ้าพันคอนะคะเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้เรียนรู้นำความรู้พัฒนางานอาชีพหลักแล้วก็อาชีพเสริมนะคะนอกจากนี้ค่ะก็ยังจะมีการสอนวิชาการฝึกทำเล็บเจลนะคะการทำผ้ามัดย้อมการทำน้ำพริกดำการทำขนมปั้นคลิปแล้วก็การเรียนรู้เทคนิคการขายนะคะโดยคณะวิทยากรจากหลายองค์กรค่ะเพราะฉะนั้นนะคะขอเรียนเชิญท่านที่สนใจนะคะที่อยากจะเข้าร่วมฝึกนะคะติดต่อไปได้ค่ะที่อาจารย์คนึงนิจนาสมใจนะคะหมายเลขโทรศัพท์ 0819734192 นะคะสำหรับกิจกรรมดังกล่าวเนี่ยก็จะดำเนินการฝึกนะคะให้กับพี่น้องประชาชนนะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะ15 กันยายนนะคะตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานะคะที่โรงแรมเมฟลาเวอร์จังหวัดพิษณุโลกค่ะก็เป็นข้อมูลที่อาจารย์คนึงนิจนาสมใจนะคะฝากกันมาที่หน้าเพจ Facebook ของสวท.พิษณุโลกค่ะ